สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะ ขอต้อนรับสู่ช่องคุณป้าเม่า-เล่าเรื่องหุ้นค่ะ วันนี้ตรงกับวันเสาร์ที่ 22 พฤษภาคม 2564 ค่ะ กูรูหุ้นพันล้าน นักลงทุนระดับตำนาน เสี่ยยักษ์วิชัยวชิระพงศ์กับสุดยอดวิชาลงทุน 27 ตอน เรียบเรียงโดยพีบุญชนะวิวัฒน์ค่ะ เรื่องราวประสบการณ์การลงทุนจนกลายเป็นสุดยอดวิชาลงทุนของเสี่ยยักษ์ได้รับการอนุญาตให้นำมาเผยแพร่ผ่านอีบุ๊ก 27 ตอน โดยพีบุญชนะวิวัฒน์เพื่อแจกฟรีให้กับนักลงทุนค่ะ คุณป้าเม่าขอถือโอกาสนี้ขออนุญาตทั้งเสี่ยยักษ์และคุณพีนำอีบุ๊กมาอ่านผ่านช่อง YouTube และพอดแคสต์คุณป้าเม่า-เล่าเรื่องหุ้นเพื่อประโยชน์สำหรับนักลงทุนรุ่นต่อๆไป สมเจตนารมณ์ของท่านทั้งสองมาณโอกาสนี้ด้วยค่ะ ตอนที่ 18 สัญญาณลงแรง กรณีที่หุ้นจะปรับตัวแรง วอลลุ่มมักจะพีคก่อน ให้สังเกตว่ารายย่อยจะแห่เข้าไป ใส่แบบไม่ลืมหูลืมตา เวลาที่หุ้นปรับตัวมันจะลงแรง สูตรการเล่นหุ้นในมุมมองของนักลงทุนรายใหญ่มักจะมองแตกต่างไปจากมุมมองของนักลงทุนรายย่อย เพราะเหตุใด ประเด็นนี้เสี่ยยักษ์วิชัยวชิรพงศ์อธิบายว่าในบางตำราสูตรการเล่นหุ้นมักจะบอกว่าลงให้ซื้อขึ้นให้ขาย แต่วิธีคิดแบบนี้ใช้ไม่ได้ทุกครั้ง ยกตัวอย่างช่วงที่ดัชนีเซ็ตขึ้นไป 1,789 จุดต้นปี 2537 หลังจากนั้นมันลงทีเดียวถึงนรกเลย ลงมาปิดต่ำสุด 207 จุด เมื่อเดือนกันยายน 2541 คนที่ผ่านจุดอันตรายที่สุดมาแล้ว เขาจะไม่คิดแบบนี้ เพราะลูกยังเล็กอันตราย เขาจะคิดตรงกันข้ามว่าลงให้ขาย cut loss ขึ้นให้ซื้อ follow the trend ซึ่งเป็นวิธีที่ลดความเสี่ยงได้ดีที่สุด เสี่ยยักษ์ยังบอกเทคนิคด้วยว่าเราจะอ่านเกมได้อย่างไร กรณีที่หุ้นปรับฐานแล้วจะลงแรงหรือไม่แรง สัญญาณขายหรือ Sell Signal ตามหลัก Demand and Supply ก็คือในกรณีที่หุ้นจะลงไม่แรงนั้น รายย่อยก็จะยังไม่เข้า เมื่อหุ้นปรับฐานแล้วมีโอกาสไปต่อสูง กรณีที่หุ้นจะปรับตัวแรงให้สังเกต Volume มักจะทำพีคก่อน แสดงว่ารายย่อยแห่เข้าใส่แล้ว ยิ่งซื้อแบบไม่ลืมหูลืมตากลัวตกรถไฟขบวนสุดท้าย เวลาที่หุ้นปรับตัวจะลงแรงและลงหนัก นอกจากนี้ยังสามารถนำแนวคิดนี้ไปใช้อ่านดัชนีเซ็ตได้ด้วย ให้สังเกตว่าถ้าดัชนีเซ็ตกำลังปรับตัวขึ้น ยืนนิดหนึ่งแล้วขึ้นต่อ ยืนนิดหนึ่งแล้วขึ้นต่อ แสดงว่ารายย่อยยังไม่กล้าเข้าเซ็ต ขออภัยค่ะ แสดงว่ารายย่อยยังไม่กล้าเข้า เซ็ตจะลงแรง จะลงไม่แรงเพราะจุดมั่นใจยังไม่เกิด จำเอาไว้ว่าจุดมั่นใจที่สุดคือจุดอันตรายที่สุด ถ้ายังไม่มีจุดมั่นใจคนเล่นหุ้นจะไม่กล้าทุ่ม แต่เมื่อไรที่ฮึกเหิมสุดๆ เมื่อนั้นแหละอันตรายที่สุด นี่คือสุดยอดของเคล็ดวิชาอีกข้อหนึ่งที่เสี่ยยักษ์เน้นย้ำ เทคนิคในการอ่านทิศทางของดัชนีเซ็ตแบบวันต่อวัน เพื่อวัตถุประสงค์การเล่นเก็งกำไรระยะสั้น ให้สังเกตหุ้นค้ำตลาด ตัวแข็งๆในแต่ละวัน ซึ่งมักจะหมายถึงหุ้น Market Cap ขนาดใหญ่ที่เป็นหัวโจกของวัน เช่น PTT BBL F เป็นต้น ต้องดูว่าฝรั่งหรือกองทุนจะเล่นขึ้น หรือเล่นลงให้สังเกตวอลลุ่มและวิธีการตั้งซื้อตั้งขาย ยกตัวอย่างวันนี้ ตัวค้ำเป็น BBL F ราคา 119 บาท 119 บาท เขียวอยู่ดีๆ เผลอแป๊บเดียว ขออภัยค่ะ กลับมาแดง แล้วเราต้องไปดูหุ้นตัวใหญ่ๆตัวอื่น เริ่มถูกเทขายออกมาหรือยัง เช่น PTTEP Top จากนั้นเราก็ต้องไปเช็คราคาน้ำมันดิบ ถ้าราคาน้ำมันลงแสดงว่าวันนี้น่าจะมีการปรับฐาน วิธีการอ่านก็ประมาณนี้ สมมติ BBL-F ตัวค้ำตลาดลง PTTEP ราคา 98 บาทลงด้วย มีคนตั้งขาย 200 หุ้นที่ราคา 97.50 บาท เขาพยายามจะชี้นำให้ดัชนีเซ็ตพุ่งลง ทั้งๆที่ดูกราฟแล้ว ดัชนีเซ็ตน่าจะมีการ rebound กราฟมันเริ่มตัดขึ้น แต่มีคนเคาะขายตัวใหญ่ให้ลงด้วยเหตุผล 2 ประการคือ 1. อยากให้ดัชนีเซ็ตลงเลย หรือ 2. เพื่อเขาจะซื้อเก็บได้ในราคาต่ำ เราต้องประเมินเจตนาให้ออก เสี่ยยักษ์บอกว่ามันมีคนกลุ่มหนึ่งที่จ้องขาย 100 หุ้น 200 หุ้น ในหุ้นที่มีทุนจดทะเบียนใหญ่ๆ เพื่อให้กราฟพุ่งลงมาจากที่กราฟกำลังจะตัดขึ้น จะมีคนพยายามกดมันไว้ เราต้องประเมินดูว่าที่เขาทำอย่างนี้ เขาตั้งใจจะเก็บหุ้น หรือว่าเก็บของหรือไม่ หรืออย่างกรณีของหุ้น PTT วันก่อนมีประมาณซื้อขาย 11 ล้านหุ้น ราคาอยู่ที่ 210 บาท อีกวันวอลลุ่มลงมาเหลือ 7.8 ล้านหุ้น ราคาขึ้นไป 214 บาท แล้ววันนี้วอลลุ่มหายเหลือ 2-3 ล้านหุ้น แล้วราคายังยืนได้ 212-214 บาท สัญญาณอย่างนี้ถือว่าดี แสดงว่ามีการเก็บของในลักษณะเก็บออกไปเลย ไม่ได้เอากลับมาหมุนในตลาด ซึ่งมันต่างกับหุ้นบางตัว พอลากราคาขึ้นไปปุ๊บ ทุกคนแห่ขาย หุ้นตก วอลลุ่มมาเพียบ เจออย่างนี้ก็ต้องถอย เสี่ยยักษ์ยังยกตัวอย่างถึงกรณีของหุ้น IRPC สมมติมีคนเทขายกดลงมาไม้ใหญ่ๆที่ราคา 6 บาท 10 สตางค์ แล้วในวินาทีเดียวกันทันทีเลย มีคนมารับต่อทันที 1 ล้านหุ้น โดยข้อเท็จจริงแล้วถ้าหุ้นมันจะลงจะต้องไม่มีรายใหญ่คนไหนกล้าเข้ามารับ ต้องไม่มีใครกล้าสวน ละครฉากต่อมามีคนแกล้งทำให้ลบเคาะขายออกมา 500 หุ้นที่ราคา 6 บาท 5 สตางค์ แต่คนซื้อใหญ่กว่าทำให้ราคาเบ่งขึ้นมาได้ แสดงว่าฐานราคาตรง 6 บาท 10 สตางค์แข็งแรง หุ้นก็จะดูดี ราคาตรงจุดนี้เราอาจจะลงทุนระยะสั้นได้ นี่คือวิชาสังเกตที่เราต้องนั่งดูทุกวัน รับรองว่าไม่มีสอนในตำรา เสี่ยยักษ์สรุปบทเรียนจากวิชาสังเกตให้ฟังว่า ถ้าหุ้นตัวไหนสวนทางดัชนีเซ็ตของวันได้ แสดงว่าดี หุ้นตัวนั้นต้องมีคนดูแล เช่น ถ้าดัชนีเซ็ตลง แต่ราคาหุ้นตัวนี้มันยังยืนได้ แสดงว่าแข็งกว่าตลาด มันสู้เล่นสั้นได้ นอกจากนี้ดัชนีเซ็ตที่แข็งแกร่ง เวลาขาขึ้นจะต้องมีการปรับฐานเป็นระยะระยะ ไม่ใช่ขึ้นพรวดเดียว สมมติขึ้นไปแล้ว 15 จุด อีกวันยืน วันต่อมาปรับตัวลงนิดหน่อย อย่างนี้จึงจะถือว่าโอเค เป็นต้น โปรดติดตามตอนต่อไปตอนที่ 19 Bid และ Offer ผ่านกูรูหุ้นพันล้านนักลงทุนระดับตำนาน เสี่ยยักษ์วิชัยวชิระพงศ์กับสุดยอดวิชาลงทุน 27 ตอนเรียบเรียงโดยพีบุญชนะวิวัฒน์นะคะ ท่านสามารถติดตามผ่านช่อง YouTube ของคุณป้าเม่า-เล่าเรื่องหุ้น และพอดแคสต์ช่องคุณป้าเม่า-เล่าเรื่องหุ้นค่ะ พบกันใหม่ตอนหน้านะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีในการลงทุนค่ะ สวัสดีค่ะ